การที่เราเป็นคนหลับยากนะครับหรือว่านอนไม่หลับเนี่ยนะครับหลายคนไม่รู้นะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นต้นทางนะครับนำไปสู่โรคร้ายหลายอย่างที่กำเริบได้ อย่างเช่น ยกตัวอย่างซึมเศร้ากำเริบบางคนคุมอาการซึมเศร้ามาดีตลอด จนวันสองวันที่ผ่านมาหลับยากมีโอกาสซึมเศร้ากำเริบได้ หรือบางคนเนี่ยไมเกรนกำเริบได้ปวดหัวมึนหัวกำเริบ หรือบางคนเนี่ยความดันคุมไม่ดีครับตอนเช้าความดันขึ้น เพราะคืนก่อนหน้าหลับไม่ดี จนส่อแววทำให้โลหิตสมองแตก หรือโรคหัวใจกำเริบได้ หรือหลายคนที่เป็นมะเร็งนะครับ รู้เลยว่าการนอนหลับที่เพียงพอเนี่ยจะช่วยมีฮอร์โมนบางอย่างในร่างกายเนี่ยยับยั้งการเกิดเซลล์มะเร็งใหม่ได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราหลับไม่ดีนะครับ มีโอกาสเกิดโรคหลายอย่างในอนาคตได้ ใครบ้างครับที่เป็นคนที่หลับไม่ดีหรือหลับยากก็คือว่าคนที่หัวถึงหมอนไปแล้วนะครับพลิกไปพลิกมากว่าจะหลับได้เนี่ยเกินครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไป และเป็นอย่างนั้นครับอย่างน้อย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ และเป็นอย่างนั้น 4 สัปดาห์ติดกันแบบนี้ เรียกว่าเป็นโรคนอนไม่หลับ ซึ่งควรต้องมีการรักษาตัวเองครับ ส่วนใครนะครับที่อยากที่จะมีวิธีการนะครับในการแบบหัวถึงหมอนปุ๊บแล้วก็หลับสบายเนี่ยนะครับ ผมมีวิธีการง่าย ๆ มาเล่าให้ฟัง 3 วิธีดังนี้ครับ โดยในข้อที่1นะครับข้อแรกเนี่ยคุณต้องปิดไฟครับหรือเปิดไฟให้สลัวที่สุดในห้องนอนครับ เพราะว่าถ้าคุณรู้สรีรวิทยาของการนอนทุกคนเนี่ยฮอร์โมนที่ชื่อว่าเมลาโทนินที่เกิดจากต่อมไพเนียลในสมองครับเขาจะผลิตออกมาเพื่อสั่งให้สมองนั้น shutdown ตัวเองและค่อยๆหลับลง จะออกมาเยอะๆนะครับขณะที่ไม่มีแสงไฟครับแต่มีหลายคนนะครับบอกว่าเราก็เปิดไฟนอนทั้งคืนก็ยังหลับได้ครับแต่สมองจะรับรู้ว่านั่นคือช่วงกลางวัน และสุดท้ายคุณจะหลับไม่ลึก ร่างกายจะไม่พักฟื้น และมีโอกาสทำให้เกิดโรคร้ายในอนาคตได้ครับ ข้อต่อมานะครับก็คือการปิดเสียงรบกวนทุกอย่างครับ เพราะว่าเสียงเหล่านั้นจะทำให้โสตประสาทหูของเรารับรู้ว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่คุณทำงานอยู่ และมีโอกาสทำให้คุณหลับยากยิ่งขึ้นได้ครับ หรือคุณลองสังเกตนะครับว่าเวลาคุณหลับแบบหลับลึกๆอยู่ แล้วคุณได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นมา คุณก็สะดุ้งตื่นขึ้น และมีโอกาสทำให้คุณต้องใช้สมาธิมากขึ้นในการนอนหลับครับ แต่ถ้าคุณอยากฟังเพลงก่อนนอนนะครับ มีทริคนิดหน่อยครับ มีงานวิจัยในสวีเดนบอกว่า ถ้าคุณอยากฟังเพลงก่อนนอน คุณต้องฟังเพลงก่อนนอนสักครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงต่อเนื่องกัน 30 วันครับ และเพลงเหล่านั้นต้องเป็นเพลงที่ไม่มีเนื้อร้อง ความถี่ต่ำและเป็นเพลงบรรเลงแนวคลาสสิกครับ ถ้าคุณฟังต่อเนื่องแบบนั้นมีโอกาสหลับดีขึ้นครับ และที่สำคัญครับ อย่าเผลอนอนไปพร้อมกับเสียงเพลงครับ ต้องฟังก่อนนอนเท่านั้นนะครับ และข้อสุดท้ายครับเป็นเทคนิคที่อาจจะไม่เคยมีใครสอนคุณนะครับเขาเรียกว่าเทคนิคการกำหนดลมหายใจแบบ 4 7 8 ครับโดยวิธีการง่ายๆนะครับคือว่าให้คุณเนี่ยเอาลิ้นแตะเพดานปากหลังฟันหน้าครับไว้ตลอดเวลาและหายใจเข้าโดยใช้วิธีการนับ 1-4 ตอนหายใจเข้าจากนั้นกลั้นหายใจครับนับ 1-7 ครับจากนั้นหายใจออกนับ 1-8 ครับเป็นวิธี 4 7 8 ขณะทำทั้งหมดครับลิ้นของคุณต้องแตะที่เพดานปากที่อยู่หลังฟันหน้าเท่านั้นครับและที่สำคัญครับต้องทำก่อนนอนอย่างน้อย 5 ครั้งนะครับอาจจะเป็นท่านอนหรือท่านั่งก็ได้และต้องทำต่อเนื่องอย่างน้อย 1 เดือนขึ้นไปจะเริ่มเห็นผลว่าคุณหลับได้ง่ายขึ้นครับ โดยภาพรวมนะครับการปรับพฤติกรรมแบบนี้นั้นเป็นสิ่งที่ทำง่ายมากๆครับและถ้าทำอย่างต่อเนื่องได้เนี่ยคุณจะเห็นผลเลยครับว่าคุณเนี่ยรู้สึกหลับสบายขึ้นหลับง่ายขึ้นและกลางคืนตื่นไม่บ่อยครับ